อ้าวตอนนี้ ลุงพันธุ์เอาอะไรมาส่งฮะทุกคน โอ้ไปซื้ออิฐบล็อกมานะครับ
วันนี้เอาเสามาเพิ่ม
อันนี้จะทำที่ล้างจาน ห้องครัว
ก็ถือปลาไปถือปลามา
เอาลงตรงไหนลุงพันธุ์
ต้องถามรายละเอียดทาง คุณลุงพันธุ์ก่อนว่าเอาลงตรงไหน
เอาลงไหน
หมดนี่เหรอ
น้ำมันนี้ก่อนบ่ ปูนต้องเอาไว้ในโฮมนี่นี่เพราะว่าเดี๋ยวมันเปียก
กำลังเพิ่นแล้ว
นี่ฮะ ซื้ออิฐบล็อกซื้อเสามากครับลุงพันธุ์ เอามากรอห้องนี้นะครับสุภูสุคน
เป็นไงเป็นไง
ผมเหมือนว่าผมแตกผิวแตก
ก็เอาไม่เสียบพุ่งมันเนาะ มันบ่แตกยังไงไม่เสียบพุ่งมัน
เข้มของผม
ตามมาตะปูนมา
เอาน้ำน้ำน้ำมาหดนี่เลย
ปูนมาท่านมี
น้ำมาหดให้มันเปียกเลย
ห้าพี่แดงกิน เจ๊มือเปิดมากินดอก
เออเปิดอยู่
ใส่ลายอันในคนเดียวดิ
เป็นที่ YouTube เหมือนตอนแรกที่เรา
ใช่ เหมือนที่ป้าเมื่อวานก็เหมือนกัน บอกว่าไม่มีเสียงพี่กิ่งไม่มีเสียงแต่คนอื่นบอกมีเสียง
ตั้งใจไหมน่ะ
มันจะเข้าที่อยู่เนี่ย
อีกนะพี่เลย
ต้องไป
จ้าจ้า
อ่ะนี่ก็รอเอาปูนลงครับพี่น้อง รอเอาปูนลง
เห็นแต่หัวเขา เห็นคน
แม่ แม่จ๋า
คนยากคนยากคนยากเลยเพื่อคนในงานเขาเศร้าเลยครับ
เพื่อกันขนปูนลงแล้วกันครับ
ปูนปูนปูน
มีทางนี่เลย
เอาอีกกระบะหนึ่งคนอีกกระบะหนึ่งเลย ได้
ปูนปูนปูน
ครับเดี๋ยวเรียกว่า
ปูนปูน
เอาอีกกระบะหนึ่งกระบะหนึ่ง
ได้นะ
ผสมไม่ผสมอยู่ในเด้อผสมอยู่โฮมเนี่ย
เจ็บนักเลย
มาละโฮมนั่นน่ะ
มาห้องต่อไป
คลิปที่สองกับผมเสียง
เอาเปล่าเอาปิดด้วยนี่
เราพรุ่งนี้ก็กินปิ้งปลาละ
ปิดปลาลายแค่นี้นะครับ
ซ้ายสีกันเด้อจะใส่ลายเด้อ
กินปิ้งปลาละ
ครับผม
มาที่นี่หมดเลย
คำสั่งลุงมาแล้วนะครับ ไม่แล้วไม่เลิกนะครับ
อยู่เนี่ยค่ะอยู่อะไรนะ
เดี๋ยว
อะไรนะจำปาดง
เอาของป่าเนี่ยก็แล้วก็เลิก
เป็นเสื้อเลยจ้ะอัพอัพเขียนไว้อยู่
อ๋อใช่ใช่ค่ะ มันมันจะเป็นที่ที่ที่โล่งๆ
ก็ช่วยกันขนคนละไม้คนละมือ
คุณลุงครับเอาลงตรงไหนนี่
ชุมชนลุงชุมชนยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
เอาไว้เอาไว้นี่ละน้องกวนเนาะ
เออชุมชนยูทูบเบอร์ลุงพลป้าแตนค่ะ
มันขึ้นอันนี้ได้ไหมป้าแตน ขึ้นหลัง
เอาเชือกใส่ตะปูมาหน่อย
นี่ฮะช่วยกันขนลงครับ เอฟ ซี
มาพี่น้องซอยเลยพี่น้องเอ้ย ขนบล็อกซอยเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เขาจะมาเขาจะมาเช็คอินอยู่นี่ไง มีคนมาเช็คอินอยู่นี่ ครับผม
คุณระวังหลังเลยพี่เนง
ผมผมแค่
พอพอเช็คปุ๊บ
มาก้าวมา
รอรอลง
ก้าวมายกเด้อปูนที่ไม่ไหวเหมือนกัน
วันนี้เขาก็ตาม จี พี เอส
ไป
ทางผู้ห้องเด็กผู้ห้องนั้นนี่นะ
อ่ะก้าวมา อร่อยมาก
ผมบอก
มามาก็
บ้านเขียว
อะไรไม่เนาะ เอาไว้คนสมเลยแจกกระสอบ
มามาใช้ชิป
เดี๋ยวเราต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อน
ใช้ชิป
ยกตัวนี้ออก
ไปไปหาหมอก็ไปตั้งแห่นั่นน่ะ
ยังมีคนว่าผมพิการ
มันจะไม่ได้เป็นเพื่อนของเขาได้
แล้วถึงว่าผม
โอ้ยครับจากคนจะของพิการ
พี่น้องไปจะคนนึงมาอยู่ช่วยเนี่ย
มามามา
ครับผม
ได้หรอก
ได้แค่สิบ
ผมจะหยิบให้ดู
ลูกหนึ่งได้สิบ
จ้า เรื่องปล่อยน้ำเหรอ
พอสิบกับสิบเอ็ดก็ได้ สองมันน่าหลายคน ห้าสิบ
แดงมันแตกกว่าเห็นเด้อ
เห็นอยู่จะทำจะทำแดง
โอเคเดี๋ยว แตกแตกแล้วแต่
อ่ะนี่ครับ เอฟ ซี ปูนลงเสร็จแล้วก็เป็นอิฐบล็อกนะฮะ คนทำใหม่ทำมือซอยกัน
เพื่อนยูทูบเบอร์ หกครับผม ก็นะครับช่วยคนที่บล็อกออกจาก
ต้องคอยเดี๋ยวเนาะ
มาช่วยกันคนละไม้
คอนหาย
ช่วยกัน ที่รับที่รับการโทษนะ
ลุงใช้พาเจ้า
มาหัวหน้าเข้าเสามา เอาโหลดนะ
ก็สร้างว่า
เอาโหลดนะ
โอ้ยเอานะ ไม่ถึงได้มาเลยแท้เอาเสา
โอ้หมวกกับใส่น้ำบาทเดียว
โอ้หินลายทรายไหม
นี่บ่ นี่บ่
งานไปแล้ว
ได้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 
ไหนแล้วไป เราไม่มีแก้วกัน จ้าจ้า
เครื่องไฟนี่ มาเสาเลยมา
เอานะครับ เสามาอยู่กับเด้อเสา
เสาไหม
<laughs> ใหญ่ปวด
พอแล้วพอแล้ว
นี่แหละครับพี่น้อง
สองไม่ต้องเยอะหรอกพี่เองนะ เดี๋ยวเดียว
พี่เน่งก็วันนี้ก็
โอ้นึกว่าบอก ผม
มายกของช่วยเรานะทุกคน
อาจจะผมจะตรงหนักๆเอง
ยกโลด
คนหนุ่ม
ไปรักษาตัวมาสองอาทิตย์ก็บ่ได้ถ่ายคลิปเขาดอกโลด
คนหนุ่มอาสา
ตะลุงนี่ป่ะ
แล้วได้ถือแล้วได้กี่เดือน
เอายังไงเนี่ยตาพัน
สามเดือน
สามเดือน
ต้องเดินหน้าไปอีกนิดนึงใช่ไหมเอาใส่ไปขึ้นก่อน
มิถุนากรกฎาสิงหา
โอ้ โอ้ขอบคุณพี่มานานะ
ลุงลุงลุงจิมจะยกเหรอฮะ
ครับ
ลุงจิมถอยดีกว่าลุงจิม
เออแค่นี้ได้โอ้โหเอาเลยคนเดียวคนเดียว
ผมยังไม่กล้าเลยลุงจิมมันใหญ่เกินไป
ไม่มีใครห้ามเลย
สองคนหลัง
เอาโลดคนเดียว
พ่อขึ้นสองคนเหรอ
โอ้นั่นเขาเอาคืนช่าง
เหรอ
ลองลองดู ได้อยู่
เลื่อนไปหน่อยนึงบ่
อืม ให้เบิกเบิกอันนี้แบบเอาไปแบ่งนะ
เอาแบ่งเหรอ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถึงเบิกแล้ว
สองอันโหลดมาได้เลย
อืม
ฟังบ่ฟังก็แล้วแต่
นะครับจะเอาเสาลงนะครับ พอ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 
ลงระยะดีป่ะ
ได้
ก็คือบรรยากาศล่าสุดครับฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับฝากพี่น้องมาคลิปให้มานาสตอรี่เด้อนะเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณสำหรับที่นี่สวัสดีครับ